Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะก็เป็นไงบ้างในฐานะที่เราได้เป็นตัวแทนส่งต่อความสะพานบุญ
โอ้ดีใจดีใจมากครับผมก็ได้กลับมาร่วมทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ดีใจมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่จัดการเอ้ยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ปกติกับก็ทำบุญบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็สำหรับผมก็ทำด้วยครับผมแล้วก็จะมีคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็จะมาทำบุญที่โรงมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กบ่อยมากๆแล้วก็จะมีโอกาสได้แบบมาทำมาทำบุญกับคุณแม่เนี่ยแหละครับ
อย่างความสำคัญกับเด็กๆเรามองว่ายังไงแบบทุกวันนี้เราต้องช่วยเหลือแบบเต็มที่แบบมีส่วนไหนที่แบบต้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆน้องๆบ้าง
ส่วนไหนคือยังไงนะครับ
แบบคนคนแบบว่าพวกเรากลุ่มแฟนคลับ
เอาจริงๆก็จริงๆใครก็ได้แหละครับผมที่รู้สึกว่ามีใจศรัทธาอยากจะทำบุญช่วยน้องๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือเอ่อมาช่วยเติมเต็มความฝันให้น้องนั่นแหละครับคือถ้าเกิดสมมุติน้องมีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยน้องก็จะได้มีอนาคตที่ดีได้มีเอ่อมีแรงในการเติมเต็มความฝันของตัวเองด้วย
สุดท้ายฝากหน่อยสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับผมก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะครับผมมาช่วยน้องช่วยให้น้องมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่ดีเพื่อเป็นอนาคตของชาติต่อไปแล้วกันครับ
กลับจากสิงคโปร์มาเป็นยังไงบ้างไม่ได้พักเลย
โอ้ ใช่ก็เพิ่งถึงเมื่อเช้าเลยครับผมก็จากเอ่อจากสิงคโปร์เสร็จปุ๊บก็มีเวลาพักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กต่อเลยครับ
ไปร่วมงานประกาศรางวัลเดินพรมแดงที่สิงคโปร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ประกบไปงานอะไรเอ่ย
ล่าสุดไปงานกราฟครับผมเป็นงานเครื่องเพชรจิวเวลรี่ครับผม
เป็นเราไปไปเห็นแฟชั่นของต่างประเทศได้ยังไงบ้าง
ก็เอาจริงๆก็ดีนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปร่วมงานต่างประเทศที่เป็นเกี่ยวกับจิวเวลรี่ด้วยครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆที่มีโอกาสเชิญผมไปนะครับผม
เดินทางไปกลับบ่อยหาเวลาพักผ่อนยังไงบ้าง
<laughs> ก็มีเวลาว่างก็นอนแล้วพักผ่อนบนเครื่องครับโตบนเครื่อง
จริงๆเราเราเหนื่อยไหมหรือว่ามันเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราต้องกอบโกย
เอาจริงๆมันก็ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเป็นช่วงกอบโกยแล้วแค่เราไปหาประสบการณ์ดีๆมากกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ
เหมือนเหมือนช่วงนี้งานเน้นที่ต่างประเทศหรือว่าในจากจากเนี้ยจนถึงปลายปี
อะไรนะครับ
จากเนี้ยจนถึงปลายปีเป็นส่วนใหญ่จะมีงานที่ไหนต่างประเทศ
อ่าก็มีปนๆกันไปครับผมที่ประเทศไทยก็มีครับผมที่ต่างประเทศก็มีแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศเสียส่วนใหญ่ครับ
เดี๋ยวจะมีบิน เมื่อไหร่
อืมตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่มีแผนครับผมแต่คิดว่าอาจจะมีครับฝากรอติดตามด้วย
อ่ะแล้วนอกจากงานด้านแบบว่าโกอินเตอร์แล้วเรายังมีงานแบบว่าด้านธุรกิจด้านอะไรเรามีทำไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าก็มีเล็งๆไว้แหละแต่ว่ายังยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากเท่าไหร่ ครับผม
แรงเล็งๆไว้แสดงเราก็ต้องมีคิดไว้ในหัวแล้วสิว่าอยาก
มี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 เพราะว่าจริงๆอย่างที่ทุกคนทราบคืออาชีพเอ่อในวงการบันเทิงมันอาจจะไม่ได้แบบยั่งยืนยาวนานมากเท่าไหร่เราก็อาจจะต้องมีแผนสำรองมีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราอย่างเงี้ยเอาไว้เอาไว้สำรองไว้ด้วย
ตอนนี้กับทำมองอะไรที่เป็นสำรองบ้าง
ก็ ยังไม่บอกได้ไหมครับ
เออ ยังไม่บอก
<laughs> ครับผม
คือคือมันบอกไม่ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้มันเป็นชิ้นเป็นอันก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แสดงว่าเริ่มลงมือแล้วแน่เลย
ยังครับ
อ่ะ
<laughs> คิดคิดคิดไว้คิดไว้คิดไว้ว่าจริงๆช่วงนี้เราก็ค่อนข้างยุ่ง ยุ่งมากๆแค่เวลาบินแค่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ค่อยเวลาให้ตัวเองเวลาให้น้องแมวเวลาให้ครอบครัวอะไรพวกนี้เรายังแทบจะไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้
อะไรที่ทำให้กราฟรู้สึกว่ากราฟต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่นอกจากที่กราฟบอกว่างานมันไม่แน่นอนในวงการบันเทิง
อืมครับ
มีเหตุผลอะไรนอกจากนั้นไหมที่ เห็นเพื่อนๆในวงการหรือว่า
อืม ก็ด้วยมั้งครับผมเราอาจจะเห็นว่าในปัจจุบันแบบเอ่อมีอะไรทำได้ก็ต้องทำอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราเราก็ต้อง active ตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าเห็นแบบหลายๆพี่ๆหลายๆคนเขาก็แบบ active ทำธุรกิจทำอะไรกันแล้วก็อยากจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเองบ้าง
หรือว่าเราจะรอไปเปิดตัวทีเดียวตอนมหกรรมเจนนี่เลยเพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบว่า ไปกันเยอะมากเลยนะดารา
อ่าครับ <laughs>
เราได้ดูไหมเราได้ติดตาม
ก็เห็นบ้างเห็นบ้างครับผมเห็นบ้างในโซเชียลครับ
สนใจไหม
อ่า ก็ยังยังแล้วกัน
มีคนติดต่อให้ไปไลฟ์อย่าง
ใช่ว่าอย่างอย่างที่ผมบอกผมก็แบบเวลาให้ตัวเองเวลาครอบครัวยังไม่ค่อยมีเลยครับช่วงนี้
เออ แล้วแล้วถ้าเขาเชิญชวนเราเรามีโอกาส ไปไหม
ก็ติดต่อทางผู้จัดการได้เลยครับ
เออ
อ่ะอ่ะรายการอะไรนะรายการอะไรนะ เออ เออเออเออ
<laughs> คาราคาซัง
เออเราไปคุก
มันก็ไม่เชิงหึงหรอกแค่มันเป็น feel แซวๆกันมากกว่าว่าแบบตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเวลาแบบเอ่อ FaceTime กันสองคนเขาก็จะแบบมีผมแบบร่วมร่วมเฟรมอยู่ข้างๆหรือไม่ก็ไอ้ไบร์ทก็จะแบบพลิกกล้องมาถ่ายเราเงี้ยเราก็จะสวัสดีครับ
คือคือเราตัวติดกันเกินไป
ใช่ใช่ครับ พวกเราไปทำงานต่างประเทศด้วยกันไงครับผมแล้วมันก็จะมีแค่ผมกับไอ้ไบร์ทนี่แหละครับเราก็เลยอยู่ด้วยกันแค่สองคน <laughs> ไม่รู้จะอยู่กับใครครับ
แล้วทำไมแล้วแล้วเนเน่เขา เอออะไรอย่างนี้
อ่า
เราจะต้องแก้ตัวกับเขายังไงเออ
ไม่ไม่ต้องแก้ตัวอะไรครับผมก็แค่ สนุกสนานเฮฮาครับผมเพราะจริงๆเนเน่เนเน่ก็เพื่อนเราเหมือนกัน
เราเราเราต้องบอกเราบอกเขายังไงอะหรือว่าก็ยิ่งทำเลย
บอกว่าอะไรครับ
ไม่มีอะก็แบบเคลียร์เคลียร์กันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่ามันเคยมีเหมือนกันที่แบบเพื่อนในวงการที่สนิทกันมากแล้วก็ เนี่ยเป็นเงี้ยแล้วก็แยกย้ายแบบ
ถึงกันเออ
แยกกันไป
อ๋อไม่ไม่ผมว่าเนเน่เขาเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ได้มีโอกาสอยู่กับเนเน่กับไบร์ทค่อนข้างบ่อยครับผมเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไง
เพราะจริงๆกราฟก็คืออยู่กับคู่นี้มาตั้งแต่ต้นด้วยอะเนาะเราเห็นตั้งแต่แรก
ใช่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 
แต่แฟนคลับเขาฟินนะ
ฟินเรื่อง
ฟินเรากับไบร์ท
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วกันที่เอ็นดูครับ
ใครใครข้างหลังเนี่ยเขาฟินกันอยู่เนี่ย เออขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
กล้องแดงนะกล้องเหลือง กล้องดำด้วยครับ ตรงนี้ต่อ ครับกล้องนี้ต่อครับ ครับกล้องคุณลุงข้างล่างลูก
ได้
ครับกล้องนี้ครับ คุณลุงข้างล่าง
โอเคได้
ถ่ายแล้ว พี่กัฟมือถือไปหน่อย โอเค
ขอบคุณครับ
ใช่นางผมยาว
ได้ครับ
เฮ้ยมันถ่ายไปแล้ว โอ้โห
ไปพี่ขอด้วยพี่ขอตรงนี้ละจ้ะ ครับลูก
ไปสนามไปสนามเชลซีมา
เติมเต็มความฝันตัวเองครับ
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าเข้า เข้าอะไรเร็วเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปในห้องด้วยนะครับ ครับ
ครับครับ
เฮ้ยอะไรล่ะไปแล้ว ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นกลางนี่แหละ
โอเคไหมครับ ขอถ่ายรูปมา
ไปนะเข้าไปในห้องก่อน เข้าไปในห้องก่อนนะฮะ กลับมาฮะ นะครับซองคืออะไรวะ